เคยเห็นไหมพี่น้อง ภาพสองเลยพี่น้องนี่ครับ
โอ้โฮ
สุดยอดเลยพี่น้อง พี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับ อุ้ย สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
สวัสดีพี่น้องทางไกลพี่น้องไกลครับพี่น้องป๋าตุ้ยพาลุยครับ วันนี้พามาหาอยากให้กินนี่คือเก่าครับพี่น้องมาแบบไม่พี่น้องครับผมมือนี้ครับวันนี้มาพามาใส่เบ็ดเลยครับพี่น้อง พามาหาปลานะครับผมมาซักสมวกนี่ครับ ไต่ปลาพี่น้องผมไต่ปลานะครับหมายเฮ้าทำข้องนี่พี่น้องนะครับ เลิกงานมากพี่น้อง นอนแต่เวลาไม่นอนมารับเลยพามารอทงอีกแล้วครับผม พามาหากินแบบไม่ยังวะนี่ครับลุยแล้วครับผมพี่น้องนี่ครับ ลมแห้งๆเลยพี่น้อง มาลุ้นกับเบิ่งกับผมจะได้ปลาบ่ สิได้ ปนหรือว่าสิได้แกงครับพี่น้องนะครับลุ้นน้ำกันครับผม เดี๋ยวจะพามาไต่ปลาเหมือนครับ หมายเอาไปตรงข้อนะครับผม มีปลาบ่พี่น้อง หาปลาปิ่งปลาป่นครับ หาซื้อย่างซื้อแนวครับผม คนมาหาครับ โมยูพี่น้องโมยูครับ มา โอ้บ่ทันพี่น้องเห็นแต่คุณมันครับ โอ้โหแห้งครับพี่น้องพุ่นอ่ะไป ไปไปนี่ครับผมนี่ไปเอา โอ้ยตอนนี้แล้วตามเรา ไป พุ่งมาครับโอ้ดินปันเย็นพี่น้องปลาก็ได้ ไปไปเรื่องครับ น้ำของคนมาเออเดี๋ยวนะ เรียบร้อยพี่น้อง นี่ครับผม นะครับ ว่าเป็นการทรมานสัตว์ที่เป็นแต่อย่างไหนที่พี่น้องเด้อการทำอยู่หากินของคนอีสานครับผม นี่ครับ ตัวพวกปนเลยครับผมพี่น้องนี่ครับ หมานมาแล้ว มา นี่ครับผมไปตุนกันต่อครับผมพี่น้อง ตัวนี้นี่ได้ครับพี่น้อง น้ำคุ้นระบาดนี่ อืม มันเร็วเงี้ยพี่น้องเร็วเงี้ย ไปตัวนี้ครับผม ครับผม ปลาดุกครับผมอืมมาอีกแล้ว เอาหมดครับพี่น้อง ตัวหน่อยตัวนี้เอาหมดครับ มันหายากพี่น้องปลาอยู่นี่ครับผม ลงหลุมมันล่ะ ลงในสระนี่มันล่ะ นั่น ดูนี่ครับผมดูนี่ครับ มันตัวนี้ แล้ว นี่ตัวน้อย โอ้ยตัวนี้ไปเจน้อยพี่น้องไอ้ตัวน้อยน้อยก็เอาครับผม ตัวนี้ไปแลนนี้ได้แต่ตัวน้อยครับพี่น้อง <laughs> น้อยก็เอาครับ ครับ ตัวไหม น้อย ครับ พี่น้องตัวนี้เอาหมดครับผม เอาไปก่อนครับผม เอาไปก่อน ลมกันแห้งๆพี่น้องหนาวก็หนาวครับ แห้งครับผม ไปพี่น้องผม ครับผม สวยเลยพี่น้องนี่ครับ เรียบร้อยครับผม เออใจเย็นใจเย็น อ่า อ่ะครับดูกันต่อครับผม ครับผม ปลาดุกปลาดุก คนแสบนะครับพี่น้องท่านนะครับผม มันปลาตัวไหนมันล่ะครับผม เร็วเนี่ย โอ้ยโบอยู่ มาครับผมครับ นอนดีอยู่นี่ครับผมนี่ อ่า เห็นไหมครับ เรียบร้อย อ่านอีกแล้ว ครับผม ไปดูกันต่อครับผม อืม เรียบร้อยครับพี่น้อง นี่ครับผม
อืมตัวนี้สวยเลย
ตัวนี้สวยๆเลย แกงส้มไม่สมพี่น้องสุดยอดเลยครับผม ลูกนี่ อ่า อ่ะดูกันต่อครับ นี่ครับพี่น้องปลาครับผมนี่ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับผม เรียบร้อย เลยครับ ใครแน่เลยพี่น้องครับผม ครับ ปลาทุกข้างนั้นเลยพี่น้องคุณอ่ะ โอ้ยดูกันต่อครับผมดูกันต่อครับ โอ้ยจอดเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับ อุ้ย โดนจนได้นี่ครับผม อืม มาดูอีกครับผม ครับเนาะ มาแล้ว ครับผม อืม พี่น้องนะครับ มาแล้ว โอ้ย คักหมันเนี่ยหมันเลยพี่น้อง สุดยอดเลย โอ้โห อืม ครับ สวยๆเลยพี่น้องคุณน่ะ อืม ดูดีครับผม ตามครับ อืม เรียบร้อยครับผมพี่น้อง ครับผมไอช่อนไอช่อนครับผม
โอ้ย
อืม สุดยอดเลยพี่น้อง แอนสวยๆเลย อืม ครับ อย่าด่ามากันเด้อพี่น้องเด้อเป็นวิธีการเขาอยู่หากินของคนอีสานครับผม นี่ครับ ไปคุณครับผม นะครับนี่หมองน้ำไหลนะครับเป็นห้องน้ำไหลหมดเลยครับผม ปลาถึงมาท่อพี่นี่ครับ เริ่มมาดักสัตว์พี่นี่พี่น้องนะครับ รุ่นนี้ครับผมหมานบ่ นี่ครับ ช็อตเบ็ดอีกบ่ มกกินบ่ อืม ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อืม มาแล้วครับพี่น้อง ใส่สวยๆเลยนี่ครับผม อืมปลาอ้วนดีดีครับผมพี่น้องคุณนะ อ้วนดีพี่น้องคุณนะปลาครับ หมานมาคักเลยพี่น้องคุณนะ สุดยอดเลยครับผม อืม ครับ อืม ไปรุ่นนี้ครับผมรุ่นนี้ครับ ชึบ เรียบร้อย โอเคครับ
มามามา ส่งอยู่ไปนั่นน่ะ ไปนั่นล่ะไปใหญ่น่ะเออนั่นล่ะเทิงน่ะน้ำเออ
โอ้โห โอ้ โห
เออเห็นแล้ว
จึ๊บ อุ้ยตัวนึงสิ อืม อุ้ย
มันตัวเดียวกันบ่วะ
โอ้โหโอ้โห นี่ นี่ตัวนึง เฮ้ย ตัวนึงหมุนพวกมันละ หาเห็นมั้งเนาะ อืมตัวอ้วนเลยพี่น้อง ใช้ปลาผมอ้อยเนี่ยตัวนึง เห็นไหมเนาะ นะครับ อืม แบบสวยเลยพี่น้องหมดแล้วครับ อุ้ย มาตรงนี้ครับผม นี่ นี่นี่นี่ เรียบร้อยนี่ครับผม มาไม่แล้วไปดูครับผมพี่น้อง สุดยอดเลยครับผม อืม สวยๆเลยครับ สวยๆเลยครับ ครับอุ้ย หมานมาแน่เลยพี่น้องคุณอ่ะ มาดูนี่ครับผมดูนี่ครับ อืม เอ็ดนี่ครับผม มาอีกแล้ว อืมแต่สวยๆเลยครับผมพี่น้อง นี่ครับ อืม หมานผักหมานแน่ละมือนี่ อืม ไปดูกันครับผม เราก็ได้แล้วมือนี่ท่านเรา เราก็ได้ คนเราเลย เรียบร้อย มาเลยครับ โอ้ หันมือ นะครับพี่น้อง เคยเห็นไหมพี่น้อง ภาพสองเลยพี่น้องนี่ครับ
โอ้โฮ
สุดยอดเลยพี่น้อง
ครับสอง
อืม
ฝีมือแฮง
อืม
จริงๆ
โอ้ ตัวนี้ครับผม เรียบร้อย นี่ครับผม แม่นมันก็จะวาง ครับ เรียบร้อยแล้วครับผม แต้มที่สวยเลยครับผม ปลาหลายดีพี่น้อง มันแลนไปแลนมามันคุ้นหมดครับ หลายหลายครับผมปลาครับผมแต่ไม่ค่อยมีตัวใหญ่นะครับเนาะ เนี่ยผมพี่น้อง แต่มาพอสมควรเลยพี่น้องครับผมนี่ครับพอดีอยากได้กินแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะไปสรุปผลงานผลงานที่เบิ่งครับเนาะ โอเคบ้างครับผมมา สรุปผลงานนะครับผม นะครับผลงานคือเนี่ยครับผมพอดีอยากได้กินครับผมพี่น้องคุณนะ นะครับพี่น้องได้หลายเติบที่พี่น้อง คุณนะครับ หลายเด้อพี่น้องคุณนะโอ้ยตัวงามนะครับ พอดีอยากได้กินนะครับพี่น้องเนาะว่าจะได้หา นี่แหละผู้เฒ่าคนว่า ขึ้นโคกบ่ได้กระแหงลงน้ำบ่แกงกับป่นเพิ่นว่าเนาะครับเนาะแม่นความผู้เฒ่าว่านะครับ บ่ลืมเพิ่นว่าอีหลีนี่ครับ โอ้ย หมานคักหมานแน่พี่น้องเอ้ยพาไปไต่ปลากันมื้อนี้ นี่ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมที่ผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เข้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการให้คลิปต่อๆไปครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ